ไม่ค่ะวันนี้เราจะมา เดี๋ยวเราจะทำช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง วาดรูปการ์ตูนนี่นะคะหนังสือ ค่ะศัพท์ความรู้ ถูกไหมศัพท์ความรู้ สำหรับนักเรียน เราจะวาดตามเป็นบทเลยนะคะนี่ค่ะ บทแรกนะคะคือบทครอบครัวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะวาดบทครอบครัวนะคะนี่นะคะก็บทครอบครัวก็เป็นอย่างนี้เราก็จะมาวาดกันเลยถ้าว่า พี่ๆน้องๆนะคะที่วาดไม่เหมือนตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ พอได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดกันเถอะ นะคะ มาไม่มีคน มาไม่มีคนถ่ายให้เดี๋ยวมายจะชูให้ดูนะคะ เพราะว่ามายไม่มีคนถ่ายให้ไง เลยไม่ถนัดกับอันนี้มือเดียวเลยก็จะ วาดเสร็จแล้วก็จะมาชู มาชูให้ดูอย่างนี้ ก็ วาดกันเลยค่ะ มายก็จะเขียนเป็น EP เลยนะคะ วันนี้มายก็จะวาดปู่กับปู่แล้วก็ย่านะคะ มาวาดกันเลย เดี๋ยวเราวาดเสร็จแล้วจะมาชมให้ดูนะคะ อันนี้มายนะคะวาดได้ แต่ว่าก็เล็กไป <laughs> แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะวาดสวยหรือไม่ก็ให้เพื่อนๆทักท้วงข้างล่างถ้าไม่สวยก็ทักท้วงข้างล่างนะคะอันนี้ก็วาดได้ตัวได้เสื้อแล้วก็จะมาวาดกางเกงกันเลยเดี๋ยวเราจะมาโชว์นะคะ มายก็วาดเสร็จแล้วนะคะก็นี่ค่ะคุณปูนะคะถ้าว่าใครกลัวลืมก็เขียนไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เดี๋ยวมายก็จะเขียนนะคะแป๊บนึง อุ้ย นี่นะคะเขียนเสร็จแล้วไว้ ไม่จะเขียนไว้ข้างบนว่าคุณปู่นะคะ ต่อไปเราจะมาวาดคุณย่ากันเลย เดี๋ยวไม่จะโชว์มาให้ดูอีกนะคะ ไม่วาดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่เขียนชื่อเหมือนว่าคุณย่าอ้วนกว่า เดี๋ยวเราจะมาเขียนชื่อคุณย่ากันเลยนะคะ อันนี้เหมือนเสื้อผ้าของไม้เลยอะนะคะ ต่อไปเราก็จะวาดคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเราก็มาวาดคุณพ่อเดี๋ยวโชว์ให้นะคะ
ห้าห้าห้าสามตัวนะครับ
นี่นะคะ
ห้าสามตัว
ครับ
วาดรูปคุณพ่อแล้วจะไปวาดรูปคุณแม่กันเลยค่ะ
ตัวใดอีก
เงินสร้าง
อันนี้มายก็
เอ๊ะฟันแล้วปิ่นวุดมือยังวะ
วาดเสร็จหมดแล้วนะคะ
เป็นยัง 885เมียนเฮ
แม่นบ่
ค่ะ
85
นี่ก็ไมายก็วาดเสร็จหมดแล้วนะคะ
85
อันนี้
แม่นบ่ 81 มีบ่
ไมายจะเป็น EP แรกนะคะ
ก็ 85นี่วะ
EP แรกค่ะ
855
วันนี้ก็จะบอกไว้ให้นะคะว่าน้องโช
855 อีกตัวเลยนะเลยนะปะ 10คูณ10 ก็เอาละ
เขาไม่สบายเขาเลยไม่
เออ
กันบอดไว้
ได้ถ่าย ด้วย
มักอยู่ 855ก็ได้
เขานอนตอนนี้ก็ มืดแล้วนะคะ ก็ อยาก อย่ากรุณาติดตามด้วยนะคะ พี่มายน้องโช อย่าลืมติดตาม
อ่ะสามตัวหรือสองตัวก็
พี่มายน้องโชนะคะ
เอาซ่องสามตัวนะ
สามตัว
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
855
855 สิ
นั่นข้างล่างเลยค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
20 บาทไม่ไหว
สวัสดีค่ะ
เอา10คูณ10